5เช้าข่าวดีเช้านี้ พาไปเที่ยวรอบเกาะช้างกับไกด์สาวคนสวยเจเน็ตเขียว ช่วงอร่อยริมทางกับหมูหวาน วันนี้พาไปชิมร้านอาหารญี่ปุ่นขนานแท้ ใจกลางกรุงเทพ ชื่นชมข่าวดี เรียนรู้ข่าวร้ายกับนภจักรอัตนนท์และปาจรีย์สวนศิลป์พงศ์ใน 5 เช้าข่าวดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ 5 เช้าข่าวดีครับ 5 เช้าข่าวดีวันศุกร์วันนี้นะครับแหมเปิดรายการมาผมแล้วชอบใจคอสตูมเสื้อผ้าเราจริงๆเลย
5เช้าข่าวดีค่ะ อืม อวยกันให้ทุกวันเลยนะคะ
เอ้ยมันไม่แต่วันนี้มันดูเข้ากันดีมากเลยนะมีสีขาวมีสีชมพูเหมาะกับบรรยากาศคนกำลังมีความรักอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ ค่ะ โอ้อะไรแบบนี้เลยวันศุกร์นะคะ แต่เห็นว่าเรื่องราวที่นำมาฝากกันวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่ อาจจะเป็นความชังได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากเราคุยกันเมื่อวานกับพี่เอื้อมบุญ เรื่องของผู้จัดการธนาคารท่านหนึ่งที่โกงเงินพี่เอื้อมบุญไปถึง100 กว่าล้านบาท
ครับผมเมื่อวานนี้เราคุยกับพี่เอื้อมบุญนะครับหลายคนเนี่ยเป็นห่วงพี่เอื้อมบุญมากนะครับส่ง SMS มานะครับว่าช่วยตามพี่เอื้อมบุญหน่อยช่วยเหลือพี่ให้เต็มที่กว่านี้นะครับเมื่อวานนี้เราสอบถามความคืบหน้าพี่เอื้อมบุญเนี่ยก็ไปให้การนะครับเพิ่มเติมกับที่กองปราบพร้อมกับทนายแล้วก็น้องสาวแต่ว่าประเด็นอย่างหนึ่งก็คือว่าที่พี่เอื้อมบุญให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ความเป็นอยู่ของผู้จัดการธนาคารเนี่ยที่มีข่าวว่ายักยอกเงินไปกว่า100
อืมค่ะ
ล้านบาทเนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่ดีกินดีมากๆเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์ก็บอกนะครับว่าขับรถดีนะครับทั้งรถ
อืม
BM Sport รถ Mini Cooper ผมก็เลยเดินทางไปสอบถามนะครับจากที่บ้านของผู้จัดการคนนี้เผื่อว่าจะได้ไปเจอจะได้พูดคุยแล้วก็ให้โอกาสในการชี้แจงด้วยแต่ปรากฏว่าก็ไปรออยู่นานสองนานนะครับ
อื ม ไปบุกบ้านเลยนะ ค่ะ
รอเท่าไหร่ก็ไม่ปรากฏตัวแต่ว่าก็ได้ไปเห็นความเป็นอยู่นี่คือบ้านของผู้จัดการธนาคารคดีดังนะครับธนาคารที่เมื่อวานนี้เราพูดคุยกันซึ่งสภาพความเป็นอยู่โดยรวมเนี่ยคือรออยู่นานแล้วก็ไม่เจอสอบถามจากรปภ.ก็บอกว่าไม่ค่อยได้มานอนบ้านหลังนี้หรอกช่วงหลังๆนี้นะครับเข้าไปเห็นสภาพข้างในก็จะมีหนังสือพิมพ์กองอยู่เห็นได้ชัดว่าคือช่วงหลังๆคงจะไม่ได้มานานสักพักแล้วเพราะว่ามีหนังสือพิมพ์กองอยู่หลายฉบับนะครับเข้าไปดูก็ไม่เจอรถแต่ว่าก็จะเห็นความเป็นอยู่ของบ้านดูแล้วหมู่บ้านเนี่ยก็หรูหราพอสมควรแล้วก็ประเมินราคาก็น่าจะมีหลัก8
อืม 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 อืม
ล้าน 10 ล้านแล้วนะบ้านหรูขนาดนี้
อืม อืมนะคะ
เนี่ยนะครับเราก็จะตามติดเรื่องนี้ต่อไปเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็คนเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ชอบหรอกกรณีคนประเภทนี้ว่าหลอกลวงกันทั้งที่ไว้ใจกันมาตลอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ โกงอะไรแบบนี้นะ ถูกต้องค่ะผ่านเรื่องของการโกงไปมาที่เรื่องของคนเมาแต่ไม่โกงบ้างนะคะคือเรื่องของเรื่องเมื่อวานเนี่ยมีข่าวนะคะปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะคะจ่ายหมาแทนเงินค่าแท็กซี่อะไรกันนี่ก็คือเรื่องราวของพี่สุทรเป็นชาวสุรินทร์คือไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆแถวเคหะบางพลีทีนี้พอ5 ทุ่มปุ๊บก็เลยแยกจากเพื่อนๆเรียกแท็กซี่กลับมาบ้านแถวแถวนวมินทร์ปรากฏว่าพอถึงบ้านปุ๊บไม่มีค่าแท็กซี่จ่ายด้วยความที่พี่สุทรเนี่ยเป็นคนดีไม่อยากจะโกงค่าแท็กซี่แล้วก็กลัวแท็กซี่จะไม่เชื่อถ้ามีการนัดมาคืนเงินกันภายหลังก็เลยเอาสุนัขที่ตัวเองเนี่ยหอบหิ้วมาด้วยจ่ายแทนค่าแท็กซี่ไปบอกว่าฝากไว้เป็นตัวประกันไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวนัดเจอกันวันพรุ่งนี้โทรศัพท์เข้ามาเบอร์มือถือของเมียผมนะ แล้วก็เดี๋ยวนัดเจอกันก็จะมีการจ่ายเงินค่าแท็กซี่ ปรากฏว่า แบตมือถือโทรศัพท์ภรรยาดันหมด แท็กซี่ก็อาจจะติดต่อไม่ได้นะคะ ผลสุดท้ายเนี่ยตอนนี้หมาก็หายไปพร้อมกับแท็กซี่ <laughs> พี่สุนทรก็เศร้าใจมากที่เศร้าเนี่ยเพราะว่ากลัวลูกจะเคือง เพราะว่าสุนัขที่เอาไปฝากแท็กซี่ไว้เนี่ยเป็นสุนัขที่ลูกรักมากและขนาดว่าพี่สุนทรเนี่ยจะไปกินเหล้าเฮฮากับเพื่อนเนี่ยยังต้องหอบหิ้วสุนัขไปด้วยเลยตอนนี้ก็เลยทุกข์ใจ
อ๋อ หมาพันธุ์น่ารักด้วยนี่ชิวาว่าใช่ไหม
โอ้ชีวาว่านะคะ ยังไงก็ตามนะคะ แท็กซี่ที่ได้เจ้าชีวาว่าน้อยเป็นตัวประกันไปนะคะรีบติดต่อพี่สุธรด่วนเลยเดี๋ยวพี่สุธรโดนลูกโกรธยุ่งเลยใช่ค่ะ
อืม <laughs> แต่พี่เขาน่ารักนะคือคนมันซื่อสัตย์ไงถึงเมาก็ยังซื่อสัตย์นะ
โอ้เขาไม่อยากโกงไง ถูกต้องนะ คือเขาบอกว่าคนเมาเนี่ยจะแสดงแบบอะไรนะสัญชาตญาณดิบออกมา
อืม
แต่พี่สุธรเนี่ยแสดงสัญชาตญาณที่แบบน่ารักมากคือเขาไม่โกงไง
ครับ <laughs>
คนไม่โกงก็คือไม่โกงจริงๆนะคะ
อืม
น่าเห็นใจ
เอาไปมีอะไรให้ได้ก็ให้หมดอะตอนนั้นเพราะว่าไม่มีตังค์โอ้น่ารักจริง
โอ้ ถูกต้อง น่าสงสารพี่สุธรจังเลยนะคะ แล้วก็มาที่เรื่องของการผ่าตัดแยกแฝดปรสิตบ้าง ตอนนี้เนี่ยมีข่าวที่น่าชื่นใจนะคะ เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีแฝด6คนติดกันในประเทศ
ๆครับ
ส่วนต่างประเทศเนี่ยเขามีเรื่องของฝาแฝดมานานแล้ว ส่วนการผ่าตัดแยกปรสิตจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เปลี่ยนบรรยากาศวันศุกร์วันนี้พาไปอร่อยริมทางไปทานอาหารญี่ปุ่นกันครับว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยไปแล้วรู้สึกเหมือนไปที่โตเกียวไปที่ญี่ปุ่นเลยติดตามชมจากอร่อยริมทางกับพี่หมูหวานครับ
ค่ะ
คอนนิจิวะ อร่อยริมทางวันนี้นะคะหมูหวานพามาที่เซนไดค่ะ แต่ไม่ใช่เซนไดญี่ปุ่นนะคะ เป็นเซนไดทองหล่อค่ะ ร้านนี้เนี่ยมีสูตรบะหมี่มาจากเซนไดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านนะคะ ว่ามีจานเด็ดอะไรค่ะ こんにちはお元気ですかและตอนนี้นะคะหมูหวานก็อยู่กับเจ้าของร้านพี่ดาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านเนี่ยมีคำว่าเซนไดมาจากเซนไดเหรอคะ
ใช่ค่ะ มาจากเซนไดค่ะ
ใครเป็นคนเซนไดครับพี่เหรอ
เปล่าค่ะ สามีค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อสามีชื่อคุณคิมุระ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนที่นี่เป็นม็อกคุริแปลว่าอะไรคะ
มอคคอริราเมนแปลว่าแข็งแรงค่ะ
แปลว่าแข็งแรงเพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่นะคะจะต้องชิมสูตรพิเศษของร้านนะคะที่รับประทานแล้วแข็งแรงก็คือจานนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แข็งแรง
ชื่อว่า
ค่ะ เซนไดคารามิโซะชาชูเมนค่ะ เป็นส่วนผสมของเต้าเจี้ยวนะคะ
ค่ะ
เต้าเจี้ยว มาจากญี่ปุ่น จะมีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ จะออกเผ็ดเผ็ดนิดนึง เค็มนิดนึง หวานนิดหน่อยนะคะ
เรียกได้ว่าเหมือนกับน้ำพริกเผาบ้านเราดีๆนี่เองแต่ว่าเป็นน้ำพริกเผาที่มาจากเซนไดนะคะเกี๊ยวซ่าล่ะคะที่นี่อร่อยด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เกี๊ยวซ่าทำเองค่ะ
พิเศษกว่าที่อื่นยังไง
ค่ะ ตรงที่ว่าความสดค่ะ เป็นเกี๊ยวซ่าสดนะคะ
นะคะ อ่าฮะ
พิเศษตรงว่า วิธีการทำอะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความอร่อยเนี่ยก็ต้องรอกันสักนิดนึงนะคะถ้าสมมุติว่าจะมาร้านนี้เนี่ย
ค่ะรอนิดนึง
มาไง
มา BTS ง่ายๆนะคะ BTS ทองหล่อค่ะ
อือฮึ
ค่ะเดินมา150 เมตรค่ะ
150 เมตร
ค่ะ
ร้านจะอยู่ขวามือนะคะถ้าสมมติว่ามา
ขวามือ
BTS เนี่ยรู้สึกว่าจะสะดวกกว่าใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องไปหาที่จอดรถ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากจะยุ่งยากนักก็มา BTS ซะเลยนะคะร้านเปิดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ 11 โมง
ถึงตีหนึ่งค่ะ
ถึงตีหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยคนจะเยอะมากต้องโทรศัพท์มาจองก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ที่เบอร์ 02-392-0811 ค่ะ
02-392-0811 เอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณพี่ดามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
392-0811 ค่ะสวัสดีค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมที่จะมากลายเป็นแขกรับเชิญในรายการ5เช้าข่าวดีของเรานะคะใครอยากแบ่งปันประสบการณ์นะคะโทรเข้ามาค่ะที่เบอร์ 0859166660 นะคะเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะโทรมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณแล้วก็มาดูดวงกับอาจารย์นิติกฤตผ่านเลขโทรศัพท์มือถือของคุณในรายการเราที่ต้องมีการเปลี่ยนเบอร์นะคะเมื่อกี้บอกเบอร์ผิดก็เพราะว่าทีมงานเราเนี่ยดูดวงกับอาจารย์นิติกฤตแล้วก็เปลี่ยนเบอร์เหมือนกันอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้มุกนะคะคุณผู้ชมทุกคนเปลี่ยนเบอร์กันหมดแล้วแล้วก็วันนี้นะคะรายการของเราก็มีคำคมมาปิดท้ายรายการอย่างเช่นเดิมด้วยค่ะ
ครับผม คำคมท้ายรายการก่อนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ทำงานมาตลอดเวลานะครับผิดหวังเป็นเรื่องปกติโดนตำหนิเป็นเรื่องธรรมชาติเกิดเป็นคนไม่ควรขี้ขลาดเพราะเรื่องผิดพลาดถือเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ใช่ค่ะไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดนะคะแต่ผิดแล้วต้องแก้ไขนะคะอย่าแก้ตัวเพราะถ้าแก้ตัวเรื่อยๆไม่แก้ไขเราก็จะกลายเป็นคนที่แบบไม่ไหวจะเคลียร์ในที่สุดนะคะสุขสุดสัปดาห์แล้วเสาร์อาทิตย์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ไม่ประมาทขอให้ทุกคนแฮปปี้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันใหม่นะครับวันจันทร์หน้า5เช้าข่าวดีมีสาระดีๆกับผมนพจักรและคุณปาจรีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ให้เธอรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่ข่าวร้าย บนโลกอันวุ่นวายสิ่งอื่นมากมายยังรออยู่โลก